สวัสดีครับผมเอ็ม ธนวัฒน์ ม่วงมณีนะครับบางคนอาจจะรู้จักผมทาง วงการบันเทิงก็ผลงานผมก็เป็นเพลงนะครับตั้งแต่ซิงเกิลแรกโสดเรียกหาบองตง แล้วล่าสุดก็เป็นระยะทำใจแล้วก็ยังมีผลงานทางด้านละครด้วยนะครับคนทุกคนน่าจะจำได้และวันนี้นะครับเอ็มอยากจะมาอัปเดตเกี่ยวกับธุรกิจทางครอบครัวเอ็มนะครับซึ่งเป็นรีสอร์ทนะครับคำว่า The Canal Garden Resort ก็คือเป็นเกี่ยวกับแม่น้ำลำธารต้นไม้ที่เขียวชอุ่มซึ่งที่นี่นะครับเป็นแม่น้ำล้อมรอบหมดเลยที่รีสอร์ทของเอ็มนะครับ จุดมุ่งหมายของเอ็มที่สร้างรีสอร์ทขึ้นมานะครับคือเหมือนอยากสร้างรีสอร์ทที่อยู่ในความธรรมชาติ แต่พร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกทุกๆอย่าง ทุกคนเข้ามาแล้วเนี่ยรู้สึกแบบสบายใจอบอุ่นผ่อนคลายนะครับเข้ามาแล้วเนี่ยได้เห็นแม่น้ำลำธารน้ำตกนอกจากนั้นนะเอ็มก็ยังมีมุมที่ถ่ายรูปได้หลายๆมุมเลยในรีสอร์ทเอ็มนะครับก็ถ่ายรูปส่งให้เพื่อน ถ่ายรูปเล่นถ่ายรูปลง Facebook ถ่ายรูปอัพ IG นะครับรับรองเลยว่าเพื่อนๆคุณอยากจะมาที่นี่อย่างแน่นอนณปัจจุบันนะครับเอ็มก็มีบ้านพักทั้งหมด5แบบนะตอนนี้นะครับแบบที่1ก็จะเป็นทางบ้านต้นปีบ ซึ่งบ้านต้นปีบเนี่ยข้างในจะเป็นแบบ modern เป็นห้องใหญ่นะครับสามารถนอนได้3คนสามารถเสริมได้ด้วยนอนได้4คนสบายห้องน้ำใหญ่นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีโต๊ะนั่งมีระเบียงออกไปมีลำธารแม่น้ำไหลผ่านเป็นต้นไม้แล้วก็ออกมาด้านหน้าก็จะมีน้ำตกให้เราเดินเล่นหรือถ่ายรูปได้เหมือนกันอันนี้คือจะเป็นแนวของบ้านต้นปีบนะครับ แบบที่2ของเอ็มก็คือเป็นบ้านไม้ประยุกต์นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนประมาณว่า private นิดหนึ่งตัวอย่างก็คือมาแบบครอบครัวมีลูกมีหลานมาเงี้ยฮะก็จะมีสถานที่ให้ลูกหลานวิ่งเล่นในสนามหญ้าได้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นรั้วของใครของมันนะครับในตัวบ้านเนี่ยก็จะมีระเบียงให้แบบปิ้งย่างรู้สึกไม่ยุ่งกับใคร private เป็นส่วนตัวแล้วห้องน้ำก็ใหญ่มากโอเคสำหรับครอบครัวที่เข้ามาพักครับผมก็มาถึงบ้านแบบที่3นะซึ่งเป็นบ้านมะเฟืองนะครับ บ้านมะเฟืองเนี่ยก็คือเป็น modern ห้องใหญ่นะครับก็จะดีไซน์เป็น built-in ทั้งหมดเลยนะครับคนที่จะอยู่บ้านมะเฟืองเนี่ยก็จะได้เปรียบกับคนอื่นนิดนึงซึ่งเวทีคอนเสิร์ตเนี่ยอยู่ด้านหลังแล้วก็มี ร้านอาหารโฟกซองดนตรีสดนะครับช่วงกลางคืนหรือช่วงเย็นๆแล้วก็จะเห็นเป็นทะเลสาบด้วยแล้วก็ด้านหน้าก็เป็นสวนค่อนข้างที่จะตรงกับสระว่ายน้ำใหญ่ของเรานะครับก็คือออกมาเล่นน้ำหรือได้หมดทุกอย่างเลย ครับผมก็จนมาถึงแบบที่ 4 ของรีสอร์ทเอ็มนะครับเป็นบ้านชมพู่นะครับซึ่งเป็นห้องชุดเป็นแบบ modern เหมือนกันนะครับที่นอนเรารู้สึกสบายเข้าไปแล้วสบายไม่แออัดแน่นอน ห้องน้ำจะใหญ่มาก แล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นระเบียง ถ้าลงมาเป็นกรุ๊ปนะครับกรุ๊ปใหญ่ๆก็สามารถที่กับเข้ามาจอย หรือมาปิ้งย่างกินอาหารด้วยกันได้ เพราะว่าด้านหลังเราสามารถที่เข้ามาหาถึงกันในระเบียงนะครับแล้วก็จะเป็นลำธารมีโขดหินมีอะไรเงี้ยครับด้านหน้าก็จะเป็นวิวสวนเป็น มีบ้านไทยประยุกต์ก็สามารถที่จะออกไปถ่ายรูปได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับผม ก็จนมาถึงแบบที่ 5 ของเราซึ่งเป็นบ้านพักแบบรังนกกระจาบสำหรับคนที่ชอบธรรมชาติจริง ๆ เลยนะครับ อันนี้คืออยู่ชายทะเลสาบเลยนะครับ เป็น รังนกกระจาบนะครับ ก็มีที่นอนให้มีหมอนมีมุ้งเสร็จ แต่อันนี้ก็น่าจะนอนได้ประมาณสัก 2 คน เป็นไฮดรอลิก สามารถปรับขึ้นปรับลงได้เอาตามที่เราต้องการตามที่เราชอบเลยสำหรับคนที่ชอบธรรมชาติครับ ครับผมกิจกรรมของ M ในรีสอร์ทนะครับก็มีทั้งบนบกและในน้ำนะครับเอาบนบกก่อนแล้วกันนะครับ อย่างที่หนึ่งก็จะเป็นATV นะครับ ATV นี้เราก็จะให้ขับนะครับบนดูบรรยากาศในรีสอร์ททั้งหมดเลย และแถมยังมีสนามแข่ง ATV นะซึ่งอยู่ทาง ด้านหน้ารีสอร์ทเรานะเป็นเนื้อที่ประมาณ 2-3 ไร่นะอย่าง ATV เราก็จะมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ที่ขับได้หมดเลยนะครับรู้สึกสนุกมันแน่นอน อย่างที่2นะครับเป็นขี่ม้านะครับซึ่งเรามีม้าประมาณเกือบ10 ตัวนะครับความปลอดภัยของเราเนี่ยคือมาอันดับหนึ่งเลยเพราะเราจะมีคนดูแลมีเทรนเนอร์ที่คอยที่จะบังคับม้าให้สำหรับแขกที่มาได้ขึ้นได้ขี่ชมบรรยากาศในรอบๆของรีสอร์ทเรานะครับแล้วก็จนมาถึงคนที่อยากจะ ชิลๆบางคนอยากจะชิลมาเป็นคู่รักอะไรเงี้ยก็จะมีจักรยานนะครับมีจักรยานให้ปั่นนะครับก็จะปั่นเป็นคู่รักก็คือแบบช่วยกันไปกันหนุนกันหนิงอะไรเงี้ยได้ครับชมบรรยากาศในรีสอร์ทอะไรเงี้ยก็นอกจากปั่นจักรยานชิวๆไปแล้วนะครับคือใครที่ชอบแบบโลดโผนนะครับก็ยังมีการโหนสลิงปีนหน้าผานะครับแล้วก็โรยตัวซึ่งเราจะมีทีมงานนะครับคอยดูแลระบบการปลอดภัยอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการใส่ชุดของโหนสลิงหรือเสื้อชูชีพเพราะว่าโหนสลิงเนี่ยมันต้องข้ามแม่น้ำทะเลสาบของเราซึ่งความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่งบางทีเล่นเนี่ยแบบ ตกจะปล่อยตัวเองตกไปในน้ำก็ได้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าเรามีเสื้อชูชีพระบบความปลอดภัยอยู่แล้วนะครับอันนี้รับรองสนุก ก็จนมาถึงเครื่องเล่นในน้ำของเราจะเป็นเจ็ตสกีจักรยานน้ำแล้วก็เป็นเรือคายักนะครับอย่างเจ็ตสกีเนี่ยถ้าใครอยากจะลาก banana boat นะครับพิเศษนิดหนึ่งเอ็มก็ เดี๋ยวผมจะลากเองนะครับรับรองสนุกแน่นอน นอกจากกิจกรรมที่เอ็มแนะนำไปเมื่อกี้ก็จะเป็นทางบกและทางน้ำแล้วเรายังมีกิจกรรมเสริมนะครับเป็นไปล่องแก่งแม่น้ำเพชรบุรีนะครับแล้วก็ยังมีไปเที่ยวเขาพะเนินทุ่งหรือใครที่อยากจะกราบเจ้าแม่กวนอิมพันมือนะครับเราก็สามารถที่จะพาไปกราบได้ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในเพชรบุรีของเราสำหรับคนที่มาเที่ยวที่นี่แล้วไม่อยากจะออกไปข้างนอกนะครับแต่อยากที่จะกราบไหว้เราก็ยังมีองค์แม่รัศมีและก็ปู่พระพิฆเนศที่อัญเชิญมาจากประเทศอินเดียเลยนะครับสำหรับให้ทุกคนได้มากราบไหว้บูชากัน ครับผมสำหรับเมนูที่เอ็มอยากจะแนะนำอาหารที่รีสอร์ทเอ็มนะครับนี่คือจะเป็นเมนูไทยก่อนเลยนะเป็นปลากระพงสามรสนะครับนอกจากเป็นอาหารไทยยังมีอาหารอีสานแล้วก็ยังมีอาหารทางยุโรปด้วยนะครับแต่วันนี้เอ็มอยากจะแนะนำ เชฟของเอ็มนะครับ เชฟเล็กนะครับเชิญเลยครับผม
สวัสดีครับ ผมเชฟเล็กครับ เป็นเชฟประจำที่ The Canal Garden Resort ครับผม วันนี้จะมาแนะนำตัวอาหารครับ
ครับผมก็อย่างที่เอ็มแนะนำไปเมื่อกี้นะเป็นอาหารไทยนะเป็นเมนูแรกเลยก็คือเป็นปลากระพงสามรสนะครับแล้วก็ยังมีอันนี้อะไรครับ
อันนี้จะเป็นผัดไทยกุ้งสดห่อไข่ครับ
ผัดไทยก็ซึ่งเป็นอาหารไทยเหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นส้มตำกุ้งสดใช่ไหมโอ้โหกุ้งตัวใหญ่มากเลยครับแล้วก็อันนี้จะเป็นอาหาร
ส้มตำกุ้งสดครับ ครับ อันนี้จะเป็นอาหารตัวสไตล์ยุโรปนะครับเป็นตัวนี้จะเป็นปลาแซลมอนนะครับ
ครับผม
จะเป็นปลานำเข้าจากนอร์เวย์ครับราดด้วยซอสซัลซ่ามะม่วงครับ
ครับ
เสิร์ฟพร้อมกับมันแมสนะครับ
เขาบอกว่า อันนี้ผมชิมแล้วอร่อยมากนะครับแล้วก็อันนี้อะไรครับอันนี้เป็น
อันนี้จะเป็นหมูทอดมะกรูดครับ อาหารแนวอีสานนะครับ
อ๋อ แล้วอันนี้จะเป็น
อันนี้จะเป็นของหวานจะเป็นกล้วยหอมทอดกับน้ำผึ้งครับ
อันนี้ก็เป็นอาหารที่กินเล่นได้นะครับและอันนี้จะเป็นอะไรครับ
อันนี้ก็จะเป็นพ็อกมิยองครับ อาหารจะเป็นแนวยุโรปครับ
แนวยุโรปอันนี้เป็นอะไรครับหมู
อันนี้เป็นหมูครับห่อด้วยเบคอนครับ
อ๋อ ครับผมนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของอาหารที่ The Canal Garden Resort เรานะไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารอีสานหรืออาหารทางยุโรปแล้วก็เป็นขนมกินเล่นนะครับจริงๆแล้วมันมีมากมายกว่านี้นะอยากให้แขกทุกคนนะครับได้เข้ามาลองชิมกันแล้วก็ให้ลองเลือกกันเพราะว่าเรามีครบทุกอย่างเลยอาหารไม่ว่าจะเป็นขนมและยังมีเบเกอรี่อีกนะครับจริงๆแล้วอยากจะโชว์ให้ดูนะแต่ว่าเต็มโต๊ะแล้วนะแค่ขนาดแค่นิดเดียวนี่ตอนนี้ก็เต็มโต๊ะเลยนะแต่ยังไงวันนี้มันต้องขอบคุณสำหรับเชฟด้วยนะเชฟพี่เล็กนะขอบคุณมากๆที่มาให้คำแนะนำในเมนูอาหารของเราทั้งหมดเลยครับ
ครับผม ครับ ครับ
สำหรับอาหารนะเอ็มก็ได้แนะนำคุณผู้ชมไปหมดแล้วนะครับคือที่เอ็มพูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็ เอ็มก็ได้ดำเนินการสร้างมาแค่ 50% นะครับแต่ว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับก็ในพ.ศ. 2558 นี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำใหญ่มีห้องสัมมนาใหญ่ 500 คนแล้วก็มีห้องจัดเลี้ยงนะครับนอกจากนั้นเอ็มยังมี บ้านพักแบบ VIP นะครับอีก 8 หลังรอบสระว่ายน้ำนะครับการตกแต่งเป็นแบบ modern เป็นห้องใหญ่นะครับ2ห้องนอน 2 ห้องน้ำแล้วก็ห้องนั่งเล่นนะครับซึ่งด้านหลังเนี่ยออกมาก็จะเจอสระว่ายน้ำเลย ซึ่งเป็นสระว่ายน้ำที่ใหญ่มากนะครับสามารถที่ลงไปเล่นน้ำได้เลย ออกมาจากห้องเนี่ยก็เล่นน้ำได้เลย เล่นเสร็จก็เข้าห้องนอนได้เลย ซึ่งมันอยู่ติดกันมาก แล้วก็ด้านหน้าออกมาก็จะเป็นวิวออกมาเจอเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยที่ฝั่งตรงข้ามได้เลยครับก็สิ่งที่เอ็มพูดไปทั้งหมดเลยนะครับต้องเสร็จภายในพ.ศ. 2558 นี้อย่างแน่นอนครับ สำหรับแขกที่ได้เข้ามาพัก The Canal Garden Resort ของเอ็มนะครับสิ่งที่คุณจะได้รับกลับไปนะ1คือความประทับใจ 2 คือความเป็นธรรมชาติ 3 คือกิจกรรมที่อย่างเพลิดเพลินที่เราได้จัดเตรียมไว้ให้ 4 ก็จะเป็นการบริการพนักงานที่เป็นกันเองและเหมือนครอบครัวครับผมเชื่อว่าถ้าทุกคนได้มาที่นี่แล้วนะครับทุกคนต้องกลับมาอย่างแน่นอนเลยครับ สำหรับเส้นทางนะครับคนที่อยากจะมา The Canal Garden Resort ของเอ็มนะครับก็คืออยากจะบอกว่า วิ่งมาถนนเพชรเกษมนะครับก็คือจริงๆมาจากกรุงเทพเนี่ยมาเรื่อยๆจนเหมือนเราจะมุ่งหน้าไปหัวหินชะอำแต่เราจะต้องผ่านวังมะนาวเขาย้อยจนมาถึงแมคโครเพชรบุรีเราชิดซ้ายเพื่อที่จะยูเทิร์นขึ้นสะพานแล้วก็วิ่งตรงประมาณ10 กิโลเมตรเราจะเจอสี่แยกแล้วเราเลี้ยวขวาแล้วเราจะเห็นปั๊มปตท.อยู่ซ้ายมือนะครับเลี้ยวข้างปั๊มปตท.ซ้ายมือนั่นเลยนะครับแล้วก็จะเจอ The Canal Garden Resort ของเราเลยนะครับหรือว่าคนที่เลยแมคโครเพชรบุรีไปก็จะไปเข้าในอำเภอท่ายางนะครับวิ่งตรงไปเหมือนจะไปแก่งกระจานนะครับวิ่งตรงไปก็จะไปคือจะไปถนนมันจะไปเจอกันพอดีนะครับก็จะเห็นปั๊มปตท.เช่นเดียวกันแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ารีสอร์ทผมเลยนะครับสำหรับคนที่มาไม่ถูกนะครับก็เอ็มมีเบอร์โทรสอบถามตามหน้าจอนี้เลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเอ็มอยากจะเชิญชวนนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับตอนนี้ทางทีมงาน The Canal Garden Resort นะครับก็พร้อมแล้วนะครับที่ จะรับใช้แขกผู้มีเกียรติทุกคนนะครับ